สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำเห็ดหอมคั่วซีอิ๊วนะคะ มีลูกเพจขอมานานแล้ว วันนี้เพิ่งจะได้ทำให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ วันนี้แอดมินใช้เห็ดหอมแห้งสองขีดนะคะ จากนั้นเราก็นำไปแช่น้ำ เราจะแช่ข้ามคืนเลยนะคะ เพื่อให้เห็ดมันนุ่มพอเราแช่เห็ดนุ่มแล้วเราก็นำมาล้างออกบีบออก เราต้องล้างทำความสะอาดสักสองสามน้ำนะคะ รอบแรกเราจะบีบน้ำออกจากที่น้ำที่เราแช่นะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีทราย หรือมีสิ่งสกปรกติดมา จากนั้นเราก็จะล้างอีกน้ำหรือสองน้ำนะคะ แล้วก็บีบออก บีบน้ำออกให้แห้งเลย พอเราบีบน้ำออกเสร็จแล้วเราก็จะนำมาตัดขั้วเห็ดออกค่ะ ถ้าดอกไหนมันใหญ่เกินไปเราก็จะหั่นให้มันเล็กลงนะคะ ในการทำเห็ดหอมคั่วซีอิ๊วนี้เราต้องใช้เห็ดหอมแห้งนะคะ ถึงจะได้ความหอมและอร่อยค่ะ ถ้าเป็นเห็ดหอมสด ความหอมของเขาจะน้อย แล้วก็รสสัมผัสจะไม่ดีเท่าเห็ดหอมแห้งนะคะพอเราหั่นเห็ดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะนำเห็ดไปทอดในน้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ พอให้ผัดเห็ดของเราได้นะคะ นำเห็ดที่เราหั่นเมื่อกี้ลงไปผัด เราจะผัดไปเรื่อยๆ ใช้ไฟกลางๆ ค่อยๆผัดคนไปเรื่อยๆ จนเห็ดของเราเหลืองทั่วดีนะคะพอเห็ดของเรามีลักษณะแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็เทน้ำมันออกค่ะ จากนั้นเราจะทำการคั่วนะคะ เราจะปรุงรสกันค่ะ ใส่เห็ดที่เราเทออกกลับลงไปในกระทะใบเดิมนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมันแล้ว จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ เราจะใส่ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำตาลปลายช้อนโต๊ะค่ะเพื่อให้มีรสชาตินะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็พริกไทยตามชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันผัดไปเรื่อยๆ ในการปรุงให้คุณผู้ชมชิมดูนะคะ อย่าเพิ่งทำเค็มมาก ถ้าเรายังไม่ได้รสชาติที่เราชอบก็ค่อยเติมเข้าไปอีกนะคะจากนั้นก็จัดจานได้เลยค่ะ โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยนะคะ เพื่อความสวยงาม ลองไปทำกันดูค่ะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ